รอกูนะ
ฮะ เห็นชื่ออย่ากดไปโทษทีบเด้อออม เบิ่งละล่ะ อุ้ยเห็นมึงเฉยอีแก้มเอ้ย เห็นมึงเฉยมาเบิ่งแม่เอ้ยใส่นี่
กุ้งกุ้งอย่าปากกุ้งอย่าปาก
อย่าปากดิเม็ดเม็ดเม็ด
กุ้งอย่าปากอย่าปากเขาอยากเบิ่งเลยเบิ่งซื่อๆเงียบ
เออ ย้ำบ่หลายตัดออกคือเก่า
ๆปลาเยอะ
บอก
พวกแห้งอะไร
อืม
จะกดไปเลยสูเด้อ
ดูแบบดิ
จะกดไปเด็ดขาด เอามาชี้เสียก่อนป่า
ใช่ไหม
มาเด้อพี่น้อง
ที่เป็นยัง
เด้อพี่น้องเด้อ
เออจะหันไม่กินละ
ตำมาม่า
กินข้าวพร้อมเด้อพี่น้อง
ไม่อยากดิ
อย่าปากดิ
นี่
อย่าปากอย่าปาก
นี่
เดี๋ยวตามโทรศัพท์สิ อย่าปาก อย่าปาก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 
มาแม่มาก่อน มาซีมมันจะทำ
ช่วงนี้บ่ได้ไปที่บ้านกินปลากินอย่างเดียวแล้ว
อีเกมน้ำกินจะจืดในเด้อ
อ๋ออืม
เฮ็ด จะคือ
สวัสดีกล่องค่อยเจ้ ลุกเนาะสวัสดีก่อน
ห้ามเหยียบผักเด้อ เด้บนนี้ผักเนาะ
แป้งแล้วเหยียบเต็มเต็มเลยแม่จะให้หัวนะ
เด้อขอไม่เหยียบ
ขอขอกินเลือพักนะ
ใครได้ดีอ่ะ
เหยียบแล้วแบบ เหยียบแล้วมันกินแล้วได้
แช่ไว้พักอ่ะ แบ่งกินแล้วแบ่งให้เราด้วยนะ
มึง
อืม
เจ้าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวมันเหยียบพักเด้อ
ปวดแขน
ถ้ามันกินออกแล้ว
ปวดจะทำมาเบิ่งก่อน ขอเลือกกล้องก่อน
จำดูเลย
อย่ากดดู
เอากล้องในบ้านนึง
กดมึงก่อน เออเหยียบพักไม่ได้ขึ้น
เอออย่าปากอย่าปาก กินกิน อยู่ซื่อๆมันห้ามไปเด้อ
ใครเดี๋ยว
บอกออกทางนี้เด้อบัดนี้นะ
มันได้เห็นได้สำนัก
เว้นก็ยัง
ได้เห็นแต่แขนเนี่ยสำราน
กินบ้า
โอ้ยเหนือเหรอ
กินบ้า
ที่ไหนมาทำขมา
เอามาเนี่ย
สูง
เอา
ไป
มาสูงมา
แซ่บไหมโอ้ร้อนจริงๆ
อืมปุ๊บ
มือไปทานนั่นแหละบัดนี้ แซ่บนะ
มือไว้ใส่
มันสู้หอยกับโซ่เลย
ได้ไหมไปที่เกีย
มันสู้หอยกับเบิ่งกับโซ่เลย
มาพ่อ
กินจะเจอ
มาฟังเขาได้แบบนี้ อืมน้องอ่อนนะ
เด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บมาพี่นะปัง
ต่อต่อพี่น้อง
ไปกินหนักมากวะ
สายของกูสาย
เหรอ ไป
อืมมาแล้วก็
ไปได้ชูอีกแก้ว
เพชร เพชรคือบอกมาเว่าอยู่พี่
เริ่มเด้อ มามามา
พี่น้อง ผมบ่ได้เหยียบผัก
แล้วจะตรงมา
มีตอนมักพริก
อย่าเหยียบผัก นี่ผักนี่ อันนี้บ่ดอกไม้
อันนี้เขาเรียก
เออมันยังไงดูนั่น กินหน่อยพออีแก้มกินนะฮะ นี่
เอาทางเด้อ
ได้ได้อยู่
อ้ามน้องอ้าม
ได้อยู่
หยุดขอขอปิดคลิปเด้อแบบนี้นะ
กูไปอยู่
ชอบเล่นอยู่นอก
กินอยู่นี่นะมันกิน
เสียงดังแล้วว่า
มันกินอยู่ไหนแหละเออบ่เป็นหยัง
ให้มาอุ้มของมาไหม
เดี๋ยว
ได้จับไม่ไหวหรอก
เพชรเพชร
จะดูดไปร้านเลย
ใครอยากมากิน
เออกินอยู่ไหนเด้อ อืม อืม
แล้วก็อย่าปากแล้วก็อย่าเถียงกันเด้อ
ออกไม่ได้เลย
เดี๋ยวจอมมึงเห็นบ่ เห็นไหนบ่
เล่นกินอ้อไม่ได้เล่นบุไปรถละ
อืม อืมพักอยู่กับโต
อย่าพัก
ตำมาม่าเนาะเบาน้ำดิ
เอาไปกินอยู่เนาะ
ว่า
พักนี่มึงอย่าเหยียบ
ไปออก เพชรทั้งเพชรทั้งฮอต
เลือตีนมึงอย่าเหยียบพัก อย่าเฮ็ด
อุ้มมาไหม
แบบนี้เหยียบพักกันนี้
เออไปได้ไหม กินบ่อ้าม
อ้อมอย่าเหยียบ
อ่านไปกินเลิกค่ะมึงอย่า
อ้ามกินบ่
อย่าโพส
บ่กินนะ
อย่าโพสไหน
เด็กน้อยบ่กินครับ
ใครก็ได้อุ้มมันหน่อยหยุดจุยหน่อย
เจ้าเหลือเขาของเตี้ย
อันนี้ถือตามกิน
บ่เห็นแล้ว
เร็วๆ
ทำกินสองคน
เอามา
อืม
เห็นทำลานเฉย
บ่ให้เว้าเด้อ บ่ปาก
เดี๋ยวกูขอเอาถั่วลงนะ
เห็นไหม
มิดดีด้วย
เอาเด้อ
กินบ่ กินไหนวะ
อย่าอย่าบังอม ออกมา จะเบิ่งบักออมบังกองนี่ บักอ่า บักออมนะ
กูบอกนะอย่าป้า มันก็บ่ได้แล้ววะ
มึงอ่ามึงจะบังหัว
แก้มแก้มเออผู้นี้นะดื้อขนาดแล้วบอกว่าอย่าปากนะ
หัวบามเต็ม
มันก็บ่ได้แต่สู้จะได้เลยจ้ะ
ฮะ ไปไปก่อน
ออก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 
ไป
ออกออกมาดิ
สบายดีก่อนสบายดีก่อนบ๊ายบายก่อนเว้ย
ต้องมาเหยียบพระ
บ๊ายบายแน่ไหนดิ บ๊ายบาย
มันหอย
จับกุ้ง
มันหอย
บ๊ายบายก่อน
บายบาย
บ๊ายบายเว้ย
หอยจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยว
เดี๋ยวบอกว่าจะลิ้นพักหัวเขาเด้อ
ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ พอกันไหมเนาะคลิปหน้าเนาะ
ฝากกดผ่านยังแก้ม ผ่านยังฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ว่าวด้วย
ฝาก
ป่า
ติดตามฝาก
กินกินอิ่มซะก่อนจังว่าเออกิน
ติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง
เรื่องหาก่อนนะ
เนาะ
ว่าวว่าวเจ้าต้องว่าวเอง
ว่าจะลงรับ
ฝากติดตาม
ฝากติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์
ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์
หนุ่มตาม
หนุ่มบ่าวลาวหน่อยเด้อ
อื
เออ
ม
เดี๋ยว
เดี๋ยวมื้อหน้าคำมันกินอีกเด้อ
กดใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ว่านุ่มเด้อเด้อว่าเด้อ
กดไลค์
อย่าเพิ่งกินจังว่ากินเข้าปากแล้วจังว่าแบบนี้ว่าดู
กดใจกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
อืม
หนุ่มบ้านเธอม่วง
อืม
หนุ่มบ่าวลาว
อืม
หนุ่มบ้านเธอม่วงก็ได้
อืม อย่าแต่สู้ บอกเลยนะ
ขับปืนแล้วแบบนี้
กินผักโซดูกินผักโซดูแก๊บ แก๊บ กินผักโซนะ
ปากกูเปิดมาลงเบิ่ง
พักหมุนไปเลย
อืม
อืมค่ะอย่าไปจ้า
เออ เปิดกับเปิดแต่แท้เพชรกับเพชร พระเวอร์ห่าแล้ว
มีทุกภาษาเลยพี่น้องเลย
ขอยำหน่อยมากันที่นี่
จักภาษาอย่างเนี้ยพี่น้องเลย
เต็มเต็มเลย
ภาษาเว้ย
ไปเลย
เบียร์
แกมาพี่แกมามากินผักโซเลย
พักโชว์ตัวไหน
กินผักโซกับตำมันนี่เอ้ายุบเลยม้วนม้วนใส่ได้หลายม้วนจะเปลือกผิดดีๆ
เออ พักโชว์ดิเด้อ
เออมาเด้อเออ
อืม
เอาคำใหญ่ๆเลย
ทำยังไง
คำใหญ่ๆอารมณ์เพชรบาทเดียวก็ออกเลย <laughs> เอออ่าเออครับผักโซโซกล้องน้ำเด้อ
นี่ครับ
ม้วนจับเจือม้วนจับเจือ เอออ้าปาก
แซ่บๆเด้อ
เออ
ไปไปดูกันให้ละ
ไปไปแบบนี้ เจ้าแล้วไปแล้วก็จะกิน
พอเนาะ เมื่อก่อนเนอะ ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีเอาพร้อมกันเนี่ยสบายดีก่อน
สบายดีปีใหม่
สบายดี